ทุกคนครับขณะนี้เวลาบ่ายสามแล้วนะครับ
อยู่ ปาร์ตี้ น้องยังกับปาร์ตี้
ง่วงมากเลย
นึกว่าจะเหงาไปแล้ว
ส่วนยีก็คือทำงานอยู่
พี่อะส่งมาเมื่อกี้ไปน้องอีกอะ
โอ้สภาพฉัน
เรารอยีทำงานเสร็จ
ทำไมต้องรอฉัน
เพราะฉันว่างนะฉันทำเสร็จแล้ว
นี่เป็นไงเขาขิง
ขิงใครใคร
เขาได้ยินเราด้วยเหรอ ดูสองคนนั้นตรวจงาน
ก่อนใส่ใช่ไหม
พี่พี่ชายพี่
อาจารย์อาจารย์บอลกำลังตรวจงานอยู่
เออ ใช่อาจารย์ปอนตรวจงานอยู่ นี่คนนี้ แล้วเหมือนกันด้วยนะสองคนนี้ <laughs> เหมือนพี่น้องที่พัดภาคอะตลกมากเลยอะแล้วประเด็นคือ
เอาไม่ใช่เก็บมาทั้งคู่
แล้วประเด็นคือพี่ปอนเพิ่งตื่นแล้วมาตรวจงาน
เล็กกว่าเดิม
เท่มากเลยทุกคน ทีมงานตัดต่อเบียวทุกคนเลยวันนี้ <laughs> อีดอก
เป็นธรรมดา
งง อืม ส่วนยีก็คือเครียด เพราะว่าผมร่วง
หรือว่าผมลวงละเอียด
<laughs> ประเด็นคือไม่ได้เครียดเรื่องงานด้วยตลกมัน
ฉันไม่ได้เครียดเรื่องงานนะฉันเครียดเรื่องความสวยความงาม
วันนั้นคือแบบวุ่นวายมากจี
เครียด เออ
โบบะ คือแบบ ฉันก็แบบลาที่พี่เหมยแล้วก็พี่เหมยก็ไม่อ่านฉันด้วยฉันก็แบบ
แล้วเหมยไม่ตื่นด้วยเหมยคือพี่
ฉันก็แบบว่า
เอ อาร์ ของเรานะครับ เออ เป็น เอ อาร์
เอ้าแล้วมันไปอยู่ไหน ใช่
<laughs> แล้ววันนี้พี่ตีลานะครับทุกคน เราจะเผาพี่ตี พี่ตี
ไม่ได้ลาหรอกก็แค่วันหยุด
เออวันหยุดเออวันหยุด ก็คือไปเล่นไปคาเฟ่แมวกับหวานใจ เราก็เลยส่งรูปอย่างนี้ไป พี่ตีบอกว่า เกิน <laughs> เป็นไงเผาใครไม่อยู่เผาหมดอ่ะ
จริง ใครไม่อยู่ก็โดนหมดอ่ะ
อืม อืม แต่หน้าเธอสวยนะ
อุ้ย จริงเหรอ
อืม ก็อันนี้คือวิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอเรียวใช่ไหม แต่คนตัดต่ออาจจะไปเพิ่ม
เออ
beauty แล้วไง
เออ